คุณผู้ชมไปชื่นชม และก็ยินดีกับปราชญ์ชาวบ้านในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะ คิดค้นสละสายพันธุ์ใหม่ค่ะ ชื่อสายพันธุ์สวีทอินบาค่ะ เป็นหนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ค่ะ
ที่มีรสชาติหวานกรอบค่ะ ภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ คือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลบาเราะ อำเภอยะหา จังหวัดยะลาค่ะ นายดอเลาะสตือบา เกษตรกรต้นแบบได้ทำแปลงเกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ร่วมสืบสานรักษาต่อยอดนะคะ เป็นการสร้างรายได้นับแสนบาทต่อเดือน และยังได้รับรางวัลในโครงการหมู่บ้านตามรอยพ่อระดับประเทศ ได้เปิดสวนให้ผู้สื่อข่าวได้เข้าชมสวนสละ สามสายพันธุ์ค่ะ ได้แก่สายพันธุ์สายน้ำผึ้ง ปุนโดะ และก็สายพันธุ์สวีทอินบาค่ะ ซึ่งก็เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ได้มีการคิดค้นจากการผสมลักษณะเด่นของสละข้ามสายพันธุ์ ด้วยเทคนิคการปลูกสละอินโดแบบมืออาชีพ ที่ปลูกในเนื้อที่ แปด ไร่มีมากกว่า สี่ร้อย ต้น อาศัยร่มเงาของยางพาราค่ะ อ่ะ มาทำความรู้จักกับสละสายพันธุ์ใหม่กันหน่อย ที่ชื่อว่าสวีทอินบานะคะ เกิดขึ้นจากการทดลองจากการผสมเกสรสละสองสายพันธุ์เข้าด้วยกันค่ะ โดยได้รับการตั้งชื่อจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาให้นามว่าสวีทอินบานะคะ ซึ่งมีความหมายว่าความหวาน
ค่ะ
อินก็คือสวีทก็คือความหวาน อินก็คืออินโดนีเซีย
ค่ะ
ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดสละพันธุ์อินโด เป็นไม้ผลของเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็คำว่าบาก็เป็นชื่อย่อของผู้คิดค้น ก็คือตัวย่อของคำว่าสดือบาค่ะ เป็นนามสกุลของผู้คิดค้นนั่นเอง
ค่ะ ต้องบอกว่าปกติแล้วนะคะ สละเนี่ยจะสามารถตัดขายได้เมื่อมีความสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความพิเศษของสละสายพันธุ์ใหม่สวีทอินบาร์ก็คือตัดขายได้เมื่อมีความสุก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รสชาติล่ะคะ หวานค่ะ กรอบด้วย เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของการคิดค้นสละสายพันธุ์ใหม่ หนึ่งเดียวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็คาดว่าจะขยายในส่วนของต้นกล้าเนี่ยเร็วๆนี้นะคะ ใครที่สนใจก็รอได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะสอบถามข้อมูลนะคะ ไปได้เลยค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลบาโระ อำเภอยะหา จังหวัดยะลา หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง ค่ะ